สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขนครับบ่าววันแซ่บนัวมาแล้วครับ เอาพี่น้องครับมื้อนี้วันก็ได้นะแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับผม สุดยอดเลยครับเมนูนี่ครับเป็นลาบเนื้อติดมันเด้อพี่น้อง ต้มสีไปเปื่อยจักหน่อยครับแล้วเราก็เอามาพักไว้แล้วก็เอามาลาบนะครับเอาแต่เนื้อมาลาบครับผมเนื้อติดมันนะครับ ลาบใส่บีขมๆอำลำคือเก่าข้าวคั่วหอมๆพริกขั่วหอมๆนะพี่น้องจังซี่ครับ แล้วตัวนี้เป็นน้ำต้มที่ใส่ต้มตัวนี้ก็ขมอำลำเอามาสดลองคอนะครับพี่น้องผักกับมาเป็นสวนครับผักซีจีนครับผมแข้งนะครับลูกโดดกระเทียม มะระขี้นกครับผมมื้อนี้บ่ได้ลิ้นฟ้านะครับต้นหอม ผักกาดครับผม ผักนางเลิศก็มีนะครับทั้งนี้พี่น้องบักแตงทั้งหน้าครับผมข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าครับโอ้ย คักแน่นะครับนี่ครับเขาเขามีคุยคือสิคักนะพี่น้องเนาะ ป๊าดบอกแล้วกับคอแห้งครับมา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  ป๊าด จวดดีขนาดครับ อืม คักขนาดพี่น้องมาครับบัดนี้ เขาติดมือมาน้องมานี่ อืมเนี่ยครับแข็งๆนะพี่น้องสุดยอดเลยครับเมนูนี่ อืม คุยซิ ลืมบ่ลงครับ อือหือ อืม ประเภทประเภทโทรมาเนาะประเภทกินนะพี่น้องกินเนื้อ กินเนื้อกินอย่างนี้ออกมากันหอมดีขนาดครับ อืมเดี๋ยวโทรมาครับ หอมดีเข้ากันดีขนาดนะครับแซ่บ อืมเครื่องอีกเครื่องหนึ่งทุกคนพี่น้องเอาขอตรวจขอไปครับมา อืมชมงามนี่เนาะ นี่ครับ แซ่บ อืม อืมฟิน ขอนำเสนอเลยครับเมนูนี้ครับผู้ใดบ่กินดิบนะพี่น้อง ลาบสุกก็กินประจำเฮาลองเฮ็ดตัวนี้เบิ่งแซ่บครับ อื้อหือ ต้นหอม อืม ครับ อื้อหือ ซื้อกิน งามดีขนาดครับ คักแน่ครับพี่น้องมา อื้อหือ สุดยอด ปลาครับ หอมดีขนาดพี่น้อง แซ่บขนาดครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมพี่น้องจัดบ้างนะครับเมนูนี้เด็ดอีหลีครับ เนี่ย อืม อื้อหือ ปลา สุดยอด แซ่บครับ อื้อหือ ฟินมากพี่น้อง อื้อหือหยุดบ่อยู่ คักแน่แซ่บ จัดเลยครับโอ้เด็ดขนาด อืม เดี๋ยวสดลองคอพี่น้อง เที่ยวเหนือนี่เจริญอาหารดีกันนะครับสดลองคอโอ้หอนพี่น้องเอ้ย เหมือนคำสีเว้าครับเด็ดมากนี่ครับ ติดมันมาพี่น้อง นี่บ่วันมักติดมันสิโอ้ยเคี่ยวสุดๆเด้ครับเนี่ยเนี่ยครับ ครับเด็ดมากเลยนะ อืม อืม แซ่บ กระเทียมกับเข้ากันครับ กีบน้อย อืม อืม ผักหลายโพดพี่น้อง คักอีหลี สุดยอด แซ่บมาก โอ้ทางเลือกของคนที่บ่กินดิบเลยนะพี่น้องกินเนื้อแต่บ่กินดิบครับนี่ครับขอเสนอเลยครับเมนูนี่ครับ ลาบเนื้อติดมันครับพี่น้องต้มไปเปื่อยต้มไปเปื่อยจังหน่อยมาถึงไปขัดกระไดครับมันลาบครับพี่น้องใส่ข้าวคั่วพริกขั่วหอมๆนะครับนี่ครับมันจะออกมาเป็นจังซี่แล้วก็บับเลย อืม อืม เด็ดกว่านี้มีอีกแล้วครับ อื้อหือ ป๊าด แซ่บ โอ้คักแน่ครับจานบักใหญ่พี่น้อง เกือบกิโลอ่ะพี่น้องร้อนต้ม กลับมาเลย เต็มปากเต็มคำ อืม อืม แซ่บครับ อืมเจียวด้วยขนาดครับ ถือบักสองเศร้าไปยังครับ ปาด ขมอำล้ำ เขาสิมัดถ้วยแล้วพี่น้องแซ่บหลาย ปาด เป็นเมนูที่พี่น้องต้องจัดแหละครับพี่น้องเมนูนี่แซ่บแฮง ต้มสีเปื่อยๆหน่อย แล้วเอามาราด ใส่กับขวดพริกป่นหอมๆนี่พี่น้อง ปรุงตามที่ใจที่เฮามักนะ บีขมๆผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่มะนาวบ่ต้องใส่บีครับผม แซ่บมากครับ บอกได้เลยกลิ่นเนื้อหอมขึ้นมา จังซี่ครับเด็ดมาก เนาะจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องผู้เข้ามาติดตามรับชมครับผม เป็นกำลังแรงใจให้บ่าววันนะครับขอขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้บ่าววันก็สิขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผม โอ้คักขนาดสวัสดีครับ